มาแล้วครับผมใหญ่มากครับพันฟิน เดี๋ยวขอสองอันนะครับ มับ มีครับ ครับสวัสดีนักผจญภัยทุกท่านครับ วันนี้มากับพานฟินครับ
สุดยอดครับ
ครับนักล่าป่าชายเลนเรานี่ครับ อุปกรณ์ของแต่ละคนมีมาครบครับ
ครับแทงกุ้งเดี๋ยวน้ำลงเราจะขุดปูกันต่อเลยครับ
ครับผม โอเคครับเดี๋ยวผมจะหารูก่อนครับเดี๋ยวเจอแล้วจะถ่ายดูครับ ครับ รูเบลเลอร์เลยครับ ไม่มั่นใจว่าจะมีตัวไหมเดี๋ยวปล่อยหน้าที่พานมืออาชีพของเราดีกว่าครับพานฟินครับ น้ำเพิ่งจะลงถึงครับเจอตั้งนานแล้วแต่ไม่กล้าขุดครับน้ำมากเดี๋ยวจะออก โอ้เฮ้ยมีตัวแน่ครับแบบนี้ โอ้ <laughs> ลึกแน่ครับท่านผู้ชม นี่ครับพานฟินนักผจญภัยของเราครับ พบกับความแปลกใหม่ครับล้วงปูกลางคืนครับ ผมว่าต้องเจาะใช่ไหม โค้ง โอ้เอาเรื่องกันครับสุดขอนสุดแขน
น้ำยังไม่ลงเลยครับจะไหวไหมเนี่ย
เดี๋ยวต้องเจาะครับท่านผู้ชม ว่าทำไมว่าไม่มีใครเห็น ลึกไม่มีใครเอาหรือเปล่าวันฟิน <laughs> แล้วหน้าหนาวเลยครับท่านผู้ชม หน้าหนาวเปียก มีพันฟิน สีน้ำมันได้ครับท่านผู้ชม ผมผ่านฝินเรากำลังเจาะนะครับ รูใหญ่แต่ลึกมากครับท่านผู้ชม หนึ่งเจาะแล้วยังไม่ถึงครับ ผ่านฝินนักผจญภัย เจาะที่สองนะครับ เจาะนี้น่าจะถึงตัวไหมพานฟิน
น่าจะถึงครับ
ครับ ถึงแล้วนี่ ว่าจะล้วงมือเปล่าไม่กล้าล้วงครับรูใหญ่จริงๆ เจาะตรงไหม
ตรงอยู่ข้างไม้พอดีเลยพระ
ครับ ไปข้างในยังรูใหญ่ไหม
ใหญ่ครับ
ครับ
ถึงแล้ว
เดี๋ยวลุ้นกันครับ ซัดมือเปล่าเลยดีไหม
เดี๋ยวก่อนครับใจเย็นครับ
<laughs> เสียวมือครับท่านผู้ชม
ดินหนืดครับเห็นไหมเนี่ย โอ้
ขุดปูกลางคืนหน้าหนาวครับท่านผู้ชม ฟังเสียงหายใจครับ <laughs> เทอร์โบติดแล้วครับท่านผู้ชม โยนเข้าไป2เจาะ ยังไง อย่าบอกว่ามีเจาะ3นะพราน <laughs> ดินหนืดมากครับท่านผู้ชมลึกมีลึกเท่าไรครับแต่ ดินมันหนึบ ผมล้วงแล้วครับ หอนปิ่นร้องถึงตัวแล้วครับท่านผู้ชม มีกี่ตัว นี่สวนออกมาปากรู
ใจเย็นครับเดี๋ยวขอแหวกหน่อย
ใหญ่ไหม
เอาได้ครับ
ครับ
ตัวไม่โตมากกระเถย
ทำไมมันทำรูใหญ่จริงวะ โอ้ รูขาแย่ได้ครับแต่ตัวเดี๋ยวจะมาดูนะครับท่านผู้ชม เอาครับผม ผ่านฝินเรา ใหญ่ไหม ผ่านฝินกำแล้วครับท่านผู้ชมลุ้นกันครับ <laughs> ยังไง กำไม่มิดใช่ไหม
เหมือนจะหนีบครับ
<laughs> วันนี้ผ่านฝิน safety ครับใส่ถุงมือไป2ชั้นไม่รู้จะช่วยอะไรได้ไหม
กลางคืนครับอันตรายครับ
โอ้ย ตัวสวยครับท่านผู้ชม เฮ้ยเคยมืออยู่ในกล้ามหรือเปล่าพันฟิน
ผมจะ หนีกันครับ
<laughs> โอ้ย สุดยอดเหมือนกันครับล้างน้ำให้ดี ปูไข่แล้วมั้งน่ะ โอ้ตัวผู้ครับปูม่วง
ไข่ครับปูตัวผู้ครับ ที่ตอนนี้หน้าไม่ยากไม่อยู่แล้ว
ครับ โอ้ยม่วงครับ
ม่วงครับ
โอ้ย สุดยอดครับท่านผู้ชม
นักล่ายามค่ำคืนครับเดี๋ยวไปกันต่อเลยครับ
ครับ ครับผมครับมาดูพานฝินเรามัดครับท่านผู้ชม
สุดยอดเลยครับหนาวแล้วครับเนี่ย
ครับ ตัวนี้แน่นมากครับไปกล้ามม่วงครับท่านผู้ชม
ไม่เคยมัดปู มันนานเลยนะครับ
ครับ หยุดกันมาเป็นเดือนแล้วครับท่านผู้ชมน้ำลงตอนคืนครับ นี่ครับดูวิธีมัดครับท่านผู้ชมสุดยอดไหมครับ ใส่ถุงมือครับเลยมัดไม่เร็วครับท่านผู้ชม
ใส่ถุงมือไว้นะ มันก็เลยไม่สะดวกไม่คล่องจริง
ครับ นี้เตรียมอุปกรณ์กันมาเพียบเลยครับ กะเอาจะมาส่งกุ้งด้วยล้วงปูด้วยครับ โอ้ย
ครับ
ครับแน่นตึบครับท่านผู้ชม โอเคครับผม ครับผมอีกหนึ่งรูครับ ไม่ต่ำกว่า2เจาะทุกรูครับปูคืนลึกมากนะครับท่านผู้ชม นี่ครับผานคนนี้ไม่ธรรมดานะครับผานฟิน นั่งห้างมาแล้วครับท่านผู้ชม นั่งห้างยิงปลาช่อนนะ <laughs> ไม่ใช่ยิงเสือสมิงนะครับ โอ้โหแล้วดินหนึบจริงครับ เจาะไม่ตรงครับท่านผู้ชม เดี๋ยวใครถึงแล้วเดี๋ยวดูต่อครับท่านผู้ชม เดี๋ยวชัก
ผ่านชักขอแป๊บนึงครับ
ครับ
ค่อยๆค่อยๆแป๊บนึง อ๋อมันหนีบขออยู่ครับเดี๋ยวแป๊บนึง เดี๋ยวผมหาก้ามไปก้ามก่อนนะ
ตัวโตไหมนะ ก็มีกล้ามเดียวขึ้นมาแล้วหนึ่งกล้ามพันฟิน มีสองตัวแล้วไงวะ
มันมีก้ามเดียวไงพาน ปูตัวเมียครับผมว่านะ
เฮ้ย เฮ้ยไม่มีกล้ามเลยโอ้ย
มีตัวกล้ามครับโอ้โหตัวสวยครับ
ครับ
ชม
ปล่อยกล้ามเกลี้ยงครับท่านผู้ชม
แน่นมากครับ
ครับ แล้วมีกล้ามเดียววะฮะ ครับผมโอเคครับ ไปกันต่อครับ สุดยอดจริงๆครับท่านผู้ชมขุดในน้ำอีกแล้วครับ
หนีบขอคาเลยครับเห็นไหมนี่
ครับ หน้าหนาวแท้ๆครับพรานฝินเรา
โอ้ย
สุดยอดพรานจริงๆครับ ตัวสวยแหละผมว่า
ดูก่อนมันหนีบอยู่แบบไหนไม่รู้ครับเนี่ย
ครับมันไปขัดเงือพานฝินต้องเบิก ไปหักข้อนะ
ผม ครับผม
โอ้สุดยอดจริงๆครับเนี่ยรูในน้ำครับท่านผู้ชม ตอนคืนด้วย ยังไง
แป๊บนึงครับ ตัวสวยเลยครับ
ครับ แสง มาแล้วใช่ไหม
เนี่ยครับ มันขัดเต็มรูเลยครับ
ครับ ผมฝังรูใช่ไหม
ครับผม
อย่าพลาด หนีบหน้าหนาวเจ็บมากนะครับท่านผู้ชมอากาศหนาว
อยู่ เต็มมือเลยเต็ม
เต็มมือชักแขนไม่ออก
ครับผม
เอาอีกครับส่งอีกมือมาช่วยแล้วครับ
ผ่านช่วยวานช่วยเยอะขอนิดนึงครับช้า
ครับผม ครับ
ๆเรื่อยๆครับ
ขอไปเกี่ยวอะไรว่าเยอะไม่มาเลยครับ
โอ้ย
มาแล้วมาแล้ว
เดี๋ยวแป๊บนึง แป๊บนึงผ่านเดี๋ยว
ครับ
มันอยู่ยังไงวะเนี่ย
ปูอะไรครับปูใบปูดำ
ปูดำครับ
ครับ
หนีผมแล้วครับ
นี่ปะ
โอ้ยปล่อยกาบ
ครับ ปล่อยกามนะครับท่านผู้ชมมันหนีพันฟินครับ
เดี๋ยวก่อนครับ มันหนีบกล้าม เปิดกันไม่ได้ครับเปิดมือปุ๊บก็มันจะวิ่งออก
ครับออกลงน้ำอดเลยครับเนี่ยครับ
ปล่อยกล้ามครับ
โอ้ ยดูกล้ามโอ้โหแต่ละตัว สุดยอดครับ ปลอดภัยไปแล้วหนึ่งขั้นครับ โอ้ยลมมาหนาวครับท่านผู้ชมเปียก ยังไง
มันอยู่ในฉวกวรกรรมมันก็เอาออกไม่ได้ ตัว
ประกำปั๊บแขนขัด
ใช่ครับ
เอาละครับสองมือครับท่านผู้ชม หัวไกวทิ่มดินเลยครับ ปูอะไรเนี่ยปูม่วงไม่ใช่ มาแล้วครับ
โอ้ ยาก
หายใจ
มาแล้วครับ รถทะเลครับเราต้องระวังมันหนีบด้วยครับ
ครับผม ลมมาแผ่วๆ โอ้ย อีกแล้วครับท่านผู้ชมครับ
สุดยอดครับ นี่กล้ามนะครับ
ครับไฟสวยๆจริงๆครับ
ครับไปกันต่อเลยครับ
ครับผมโอเคครับ ครับ รูริมน้ำอีกแล้วครับท่านผู้ชมพันฝินเราครับ
ขึ้นแล้วนะครับ
โอ้ ต้องล้างครับมีสองตัวหรือเปล่า มาแล้วมาแล้วพันฝิน
ตัวไม่โทรมา
พันฝิน ลงน้ำไปหายนะ <laughs> มับเลยครับท่านผู้ชมแม่ฝีมือจริงๆครับเร็วมากครับคนนี้
กล่อง
โอ้
วางนี่ครับหัวปูกระเทยแน่นสุดๆครับ
ครับผม
ไปกันต่อเลยครับ
ครับโอเคครับผมถ่ายไม่ทันครับพันฟินปล่อยกล้ามมาแล้วครับขึ้นมาแล้วนะครับปูม่วง นึกว่ารูลึกครับอยู่ตื้นนิดเดียว โอ้โหตัว
ตัวครับโอ้โห
ปล่อยกล้ามหายครับแน่นตับเลยครับ
ครับท่านผู้ชม
นี่ครับ มันเป็นปูม่วงหมดเลยครับวันนี้โอเคครับ
แน่นมากครับไปต่อครับ
ครับผม ครับท่านผู้ชมก็สองรูคู่เลยครับสองตัวเลยครับท่านผู้ชม
เห็นไหม
เดี๋ยวพันฟินเอาตัวนี้กันครับ รอยขามฟ้องเหลือเกินครับ หายากมั้งครับอยู่ในป่าเลยครับ โอ้ยแต่แหม <laughs> เฮ้ย แหมปูดำปะ โอ้
มันแหวกไว้นะนี่ชิบหาย
อะไรกันแน่ แหมเหรอ
โอ้จะดูเวิร์กไป
มันแต่ตัวเดียวกันแหละ ไม่รู้จะอยู่รูไหนกันแน่ครับท่านผู้ชม
อุ้ย
อุ้ย เฮ้ย
อุ้ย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 นี่เอาวะเนี่ย
ครับสแมัจะเอาไหม
ใส่ของไว้ก่อนครับ
ครับครับเดี๋ยวเล่นสแมัก่อนครับใจเย็น ครับท่านผู้ชมครับ อยู่ในซุ้มไม้เลยครับท่านผู้ชม รูแรกนี่ปูสแมัครับแต่รูนี้ของจริงครับ แย่ไม่ออกนะครับท่านผู้ชม
ขยับแล้วครับ
เมื่อยมากนะครับมัน อยู่ในที่จำกัดครับเนี่ยครับ อยู่ในซุ้มไม้นะครับท่านผู้ชม หนีปะ ปล่อยก้ามมาเรียบร้อยนะครับมันฝางรูครับท่านผู้ชม เกือบครึ่งโลนะครับดูก้ามมันครับ
ตัวสวยครับ
ครับ เข้าไปถ่ายใกล้ๆไม่ได้ครับไม้จะทิ่มตาครับท่านผู้ชม หลังใหญ่ครับ มาแล้วครับทีนี้ น้ำกระเพื่อมแล้วมาแน่ครับทีนี้
หลุดครับหลุดครับเมื่อกี้มาแล้ว
เนี่ยมาแล้วน้ำกระเพื่อมแล้ว ตัวใหญ่ครับท่านผู้ชม เล่นกันอยู่นานแล้วก็ยุงกัดอ่วมเลยครับ โอ้โห
ขวางขึ้นมา
โอ้โหดูตัวครับ
ตัวสวยดีครับไม่ปล่อยก้ามมันหนึ่งก้ามครับโอ้โห ตัวสวยมากครับ
ครึ่งโลนั่นแหละนะ
ครับผม
โอ้โหสี
ผ่านในผมขออีกอันนี้
นี่ครับ
เดี๋ยวจะวิ่งลงไปซะอีก
โอ้ทำไมมันแย่ไม่ออกโอ้โห มือมับเลยพันฟิน ดูกล้ามไหมครับมาแล้วครับผมใหญ่มากครับพันฟิน ใช้ขอสองอันเลยครับโอ้ยจับมาพันฟินมับ
ขึ้นมาแล้วครับท่านผู้ชม
ครับใหญ่สุดๆครับท่านผู้ชม ไซส์นี้มีครึ่งโลไม่หนีครับ
ครับผม
ครับ
เดี๋ยวไปกันต่อเลยครับ
ครับโอเคครับ